หลังจากที่เขมรได้เปิดเผยศิลปะเขมรแบบแท้ๆครับ หรือเรียกว่าของแท้ เป็นศิลปะที่ไม่เหมือนกับที่ไหนในโลกครับ กับพระพุทธรูปยักษ์ ที่อยู่จังหวัดโพธิสัตว์ ก็เป็นที่ฮือฮาไปทั่วทั้งโลกโซเชียลครับ ถึงความงามวิจิตรงามหยดงามย้อยแบบยากจะหาผู้ใดมาทำตามได้ครับ
Wow.
เพราะคงไม่มีใครอยากจะทำนะ และพระพุทธรูปนี้เองครับ ก็ไม่ได้มีใบหน้าเหมือนกับพระพุทธเจ้าสักเท่าไหร่ครับ แต่กลับมีใบหน้าที่หล่อเหลา ดังโอปป้าฮุนเซน ที่ทำเอาใครต่อหลายคนกรี๊ดเพราะหล่อเหรอ
No.
เพราะกลัวนะสิ ก็เรียกว่าเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไปในวงกว้างครับ โดยเฉพาะชาวโซเชียลจากประเทศไทย ที่ประทับใจพระพุทธรูปนี้เอามากๆครับ เวลาไปคอมเมนต์ไฟกับชาวเขมรที่ไรเนี่ย ก็จะใช้รูปนี้โพสต์ ทำเอาชาวเขมรถึงกับจุกอกกำหมัดแน่น เก็บกดเคียดแค้นชาวไทยเอามากๆครับ หรือแม้แต่ชาวเวียดนามเองก็โพสต์กันอย่างสนุกสนาน ทำเอาชาวกัมพูชาเริ่มรู้สึกไม่พอใจกับศิลปะแบบเขมร original นี่ครับ จนเริ่มมีชาวเขมรด้วยกันเองเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์พระพุทธรูปองค์นี้ ว่ามีหน้าตาที่ไม่เหมาะสมและก็ไม่น่าดู แม้จะคล้ายกับไอดอลอย่างฮุนเซนก็ตาม ทำให้ในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับ ทางเขมรจึงตัดสินใจทุบพระพุทธรูปทิ้ง แล้วก็ปรับปรุงหน้าตาใหม่ครับ ให้มีความวิจิตรสวยงามมากกว่าเดิม แม้พระพุทธรูปนี้เนี่ยจะถูกสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะ แต่เพื่อกันความขายหน้าแล้วก็พวกเสียมเนี่ยมันเอามาเยาะเย้ยครับ ก็ตัดสินใจทุบได้อย่างไม่ลังเล แม้นี่จะเป็นศิลปะแบบเขมรแท้ๆก็ตาม จนกระทั่งล่าสุดครับ ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ การผ่าตัดแปลงโฉมพระพุทธรูปก็เสร็จสิ้น จากที่แต่เดิมเนี่ย พระพุทธรูปมีหน้าตาที่คล้ายฮุนเซน ก็เปลี่ยนมาคล้ายเมียฮุนเซนแทนครับ ก็เรียกว่าหนีไม่พ้นตระกูลนี้จริงๆ ซึ่งการแก้ไขพระพุทธรูปองค์นี้ครับ ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมากครับ ทั้งเพจอาเซียนสกายไลน์และก็เพจอาเซียนซีสตอรี่ ต่างได้แชร์ความสำเร็จดังกล่าวเอาไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูความคิดเห็นชาวเน็ต ชาวอาเซียนกันหน่อยครับว่า เขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เกี่ยวกับเรื่องราวในครั้งนี้ครับ ความคิดเห็นแรกจากชาวพม่าครับผม บอกว่าเขมรไปจ้างช่างที่ไหนมาซ่อมล่ะ ต้องเรียกว่าชาวพม่าท่านนี้อ่านขาดมากครับว่า นี่มันไม่เหมือนศิลปะเขมรแบบของแท้ แม้ว่าหน้าตาจะเหมือนเมียฮุนเซนก็ตาม แต่ถ้าของแท้เนี่ยมันต้องดูแล้วกั้นขำไม่ได้สิ คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ บอกว่า ขอบคุณหมอ <laughs> แต่ละคนนะ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวฟิลิปปินส์ครับ บอกว่าตอนนี้มันดูดีขึ้นมาก ฉันหวังว่าเธอจะไม่ใช้ฟิลเตอร์นะ ก็คนนี้มาแนว เฮ้ย เอ็งใช้แอปหรือเปล่าวะ อะไรประมาณนี้ คอมเมนต์ต่อไปจากชาวมาเลเซียครับ ถ้าหัวเราะจะบาปไหม แต่ฉันจะพูดอย่างสุภาพนะ ของใหม่ดูดีกว่าของเก่า คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวพม่าครับ ดูแลผิวเป็นประจำทุกวัน คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวฟิลิปปินส์ครับ ทำไมเปลี่ยนกระทันหันล่ะ มันเป็นโบราณสถานหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวไทยครับผม หมอศัลยกรรมเขมรเก่งมาก คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวไทยเช่นเคยครับ เมื่อคุณเพิ่งกลับมาจากเกาหลี คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นของชาวกัมพูชา เมื่อชาวพุทธหัวเราะพระพุทธรูป มาได้ยังไง ก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับครับว่า คนเขาหัวเราะฝีมือช่างของประเทศคุณต่างหาก คุณไม่รู้เหรอ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวไทยครับ ทำบุญได้ชาติหน้า ทำหน้าได้ชาตินี้มีอยู่จริง คอมเมนต์ต่อไปก็เป็นชาวกัมพูชาครับ เขามาบอกว่า คนสร้างเก่าเป็นอาสาสมัคร ไม่มีประสบการณ์ ทำฟรีด้วยใจบริสุทธิ์ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวไทยครับ บอกว่า ตัดปีก ทำดั้ง ตาสองชั้น ปากกระจับ ฉีดวิตามินผิวขาว ทำผมลอน แม่ครบทีเดียวครับ ต่อไปก็เป็นคนไทยครับ ได้โพสต์ศิลปะแบบเขมรของแท้ครับ เป็นรูปนี้ครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวอินโดนีเซียครับ รูปปั้นก็ทำศัลยกรรมหน้าได้ด้วยเหรอ ขอให้มีความสุขนะ กัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวเวียดนามครับผม น่าเกลียดแบบธรรมชาติ ดีกว่าน่าเกลียดแบบผิดธรรมชาติ ดูจากรูปนี้แล้ว มีเมฆดำปกคลุมไปทั่ว แม้แต่พระเจ้าก็ยังโกรธ ฝีมือของคนงานเขมร คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวไทยครับผม เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะฮะ ได้บอกว่า แก้มาแล้วทรงจีนมาก สรุป คือให้พี่จีนแก้แน่ๆ ลำพังคนเขมรไม่มีความสามารถด้านศิลปะเลย อันนี้แอดก็ไม่รู้นะว่าเขมรเนี่ยไปจ้างช่างจากที่ไหนมาแก้ให้ รู้แต่ว่าต่อให้แก้ไปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก เพราะว่าพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยก็ยังจะถูกคงเอามาล้ออยู่เรื่อยๆแหละครับ แต่อาจจะเป็นรูป before after รูปนี้แทนครับ ว่าเนี่ย original ขแมร์ศิลปะเขมรแท้ๆอะไรประมาณนี้ แต่เรื่องนี้มันก็ทำให้เรารู้อย่างหนึ่งครับว่า ชาวเขมรเนี่ยค่อนข้างใจบางแล้วก็อ่อนไหวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะ ชนชาตินี้เนี่ยไม่ได้มีฝีมือด้านศิลปะวัฒนธรรมเหมือนใครเขาครับ ก็เลยจะพยายามเคลมสิ่งของต่างๆที่ตัวเองเนี่ยไม่สามารถทำได้ เพื่อที่ให้โลกเห็นว่าเขมรเนี่ยก็เก่งกับเขาเหมือนกัน แต่เขาอาจจะไม่รู้ตัวนะว่ายิ่งเขาทำแบบนี้เนี่ย มันก็ยิ่งเป็นตัวตลกในสายตาชาวโลก เพราะดูจากคอมเมนต์จะเห็นได้ชัดเจนว่าทุกชาติในอาเซียนเนี่ยเข้ามาขำขันกับการกระทำของเขมรในครั้งนี้เอามากๆครับ ปัญหาใหญ่ของเขมรก็คือการยอมรับเนี่ยแหละ ก็แค่ยอมรับว่า นี่คือของเขมร นี่คือฝีมือของเขมร มันจะไปยากอะไรครับ มันเหมือนกับเอาวัฒนธรรมไทยเอาชุดไทยไปใช้ ก็แค่ยอมรับว่านี่คือของไทยก็แค่นั้นเองครับ คือคนไทยเนี่ยเรายังยอมรับว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราเอามาจากอินเดียเลยนะผ้าขาวม้าเราก็เอามาจากเปอร์เซีย ขนมเราก็มีต้นแบบจากโปรตุเกส ก็แค่ยอมรับก็จบแล้ว ซึ่งต้นแบบมาจากไหนเนี่ยผมคิดว่าคนเขาไม่ได้มองว่ามันสำคัญอะไรมากขนาดนั้นหรอก มันอยู่ที่ว่าเราต่อยอดได้แค่ไหนต่างหาก การยอมรับมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายครับสำหรับคนทั่วไปแต่ไม่ใช่สำหรับเขมรนะ เขมรอายที่จะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้ หรือว่าหยิบยืมสิ่งเหล่านี้มาจากคนอื่น ในคอมเมนต์เนี่ยจริงๆแล้ว มีหลายคอมเมนต์ครับที่เขมรเนี่ย พยายามจะเอาพระพุทธรูปองค์นี้มาล้อไทย ซึ่งนี่เป็นพระพุทธรูปที่มีอยู่จริงในไทยนะครับคงกล่าวว่าเอามาโพสต์แล้วเนี่ยคนไทยต้องชักดิ้นชักงอเหมือนกับที่ตัวเองโดนแน่ๆแหละแต่ผลปรากฏว่าไม่เป็นอย่างนั้นครับ เอามาล้อไทยแล้วไงอ่ะ จริงๆเราก็แค่ยอมรับว่าเออ มันก็มีจริงแล้วไงอ่ะต้องสนด้วยเหรอเพราะนี่มันคือวัดวัดเดียวครับ จากหลายพันวัดในประเทศไทยนะจะมีอะไรแบบนี้แตกต่างไปบ้างก็ไม่แปลกครับเพราะยังไงทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า มาตรฐานงานศิลปะของไทยเนี่ยวิจิตรและก็สวยงามแค่ไหน แต่ที่เขมรโดนล้อก็คืองานศิลปะของเขมรแทบจะทั้งหมดเนี่ยมาทรงนี้ครับ แล้วก็ดันมาเคลมว่าศิลปะของไทย ไปขโมยมาจากเขมรซะงั้นน่ะ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าชนชาตินี้เนี่ยเขาจะยอมรับสิ่งต่างๆรอบตัวได้เมื่อไหร่นะทั้งๆที่เขาก็ซื้อของไทยใช้ของไทย เลียนแบบไทยแทบทุกอย่างครับแต่ยังหาว่าไทยไปลอกเขา ผมก็ยอมใจจริงๆกับความระยำใจนี้ครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ